เทปนี้จะแนะนำวิธีการ ไปดาวน์โหลด Blender เวอร์ชันเก่าๆนะครับ ที่เรายังอยากจะกลับมาใช้อยู่ แล้วก็ แนะนำวิธีที่จะไปดาวน์โหลด Blender เวอร์ชันที่เขากำลัง พัฒนาอยู่นะครับ ก็คือว่าเวลาที่คนที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับ เว็บไซต์ของ Blender นะครับ บางทีเนี่ย เราจะเจอการดาวน์โหลดเวอร์ชันปัจจุบัน แต่เรามักจะงงกับว่า เวอร์ชันเก่าๆเนี่ยต้องไปกดตำแหน่งไหนนะครับ ตอนที่ผม ใช้ Blender ในหลายๆ ครั้งเนี่ยผมมักจะลืมเสมอว่า เออถ้าเราอยากจะไปดาวน์โหลดเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยจะต้องไปที่ไหนนะครับ ผมมักจะเข้าใจว่าไปกดตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับ แล้วจะสามารถไปเจอเวอร์ชันต่างๆได้นะครับ แต่ว่าพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ หน้าจอเนี่ยเขาจะพาเราไปสู่ Blender เวอร์ชันล่าสุดที่เขาอัปโหลดอยู่นะครับ ทีนี้ ปกติบางคนเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้ Blender เวอร์ชันเก่าในการทำอะไรบางอย่าง ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าบางครั้งผมก็ต้องไปเปิดเวอร์ชันเก่านะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็จะงงว่าอ้าวตรงนี้มีเวอร์ชันนี้แล้วเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ลองกดตรงนี้ดู พอกดตรงนี้ปุ๊บเหมือนกับว่าคำว่า other version เราก็จะเข้าใจว่า other version นั่นคือเวอร์ชันเก่าๆ แต่ปรากฏว่า ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ มันเป็นเวอร์ชันที่สำหรับ เป็น portable กับตัวที่ install ลงบน Windows นะครับ บางทีเนี่ยถ้าคนไม่คุ้นเนี่ยอาจจะงงๆได้นะครับ ทีนี้ บางทีเนี่ยเอ๊ะเราอาจจะไปกดตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่ Blender เวอร์ชันเก่าทุกเวอร์ชันแต่จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นคล้ายๆกับ อ่า experimental ที่จะเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ ที่เขาจะ release ในอนาคตนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ stable นะครับ ก็คือหมายความว่าณปัจจุบันที่ผมทำเทปอยู่เนี่ยเขามี ทดลองเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง Alpha แล้วนะครับ คือใครสนใจที่อยากจะเล่นเวอร์ชันมากกว่า สามจุดศูนย์ ที่เขาอัปโหลดในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะไปกดตรงนี้ได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ตรงกับ สิ่งที่เราต้องการอยู่ครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็ เหมือนเส้นผมบนภูเขาที่ว่า เอ๊ะ อยู่ตรงไหนเนาะหาไม่เจอ พอผมกดตรงนี้เจอผมก็จะพยายามหา ว่า เอ๊ะ อยู่ตรงไหน นะ ลองกดดูนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่เจอ ตรงนี้ เอ๊ะ หรืออยู่ในฟีเจอร์หนอ ก็ลองกดเลื่อนไปเรื่อยก็ยังไม่เจอนะครับ ทีนี้พอ อ่า ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็ คือกดไปเรื่อยก็ เอ๊ะทำไมยังไม่เจออยู่หนอ จนในที่สุดเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าอยู่ store แต่ก็ไม่ใช่นะฮะ คือคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยระบบของเอ่อ เว็บไซต์เนี่ยก็จะงงได้นะครับจนที่สุดผมก็มาถึงบางอ้อว่าอ๋อมันซ่อนอยู่แถวๆนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ย คือถ้ากดผิดก็อาจจะไม่เจอแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นนะครับมีคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยก็จะมีคำว่า previous version พอเรากดเข้าไปปุ๊บอ่ะกดเข้าไปผมก็แรกๆก็งงว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วทำไมยังไม่มีตัวโชว์นะครับ ในสุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปที่ตรงนี้นะครับแล้วกดปุ๊บเข้ามานะครับเขาก็จะวิ่งเข้ามาสู่ เวอร์ชันเก่าๆนะครับ ทำให้เราสามารถดาวน์โหลดเวอร์ชันเก่าๆได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ สมมุติเราสนใจเวอร์ชันสองจุดสี่แปดแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะมี sub เพียบเลย ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีของ โอ เอส X Linux Windows นะครับ Windows ก็จะมีสองแบบแบบ อี เอ็กซ์ อี กับแบบ zip แบบ zip ก็คือเป็นลักษณะของ portable นะครับ ก็คือมันมีศัพท์ของศัพท์อีกทีนึงบางทีคนที่ไม่คุ้นเนี่ยก็จะงงหน่อยหนึ่งนะเห็นไหมอันนี้ก็จะสับเข้าไปแล้วก็จะมีแบบ หลายตัวลงนะครับมีทั้ง Windows Mac Linux อะไรลักษณะนั้นนะครับ ก็ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการที่จะเข้ามาหาเวอร์ชันเก่าๆนะครับมีทั้ง ลักษณะของ plugin ด้วยเนาะลองเข้าไปดูซิว่าเป็นยังไง โอเคตรงนี้ค่อนข้างเก่ามากแล้ว Yafle นี่ก็จะเป็น เก่ามากๆในสมัยก่อนของ Blender นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Blender Style จี ไอ แต่ว่าเป็น เวอร์ชันเก่ามากแล้วนะครับก็คือเขาเก็บของเก่าทั้งหมดไว้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับทีนี้ในโปรแกรม Blender เนี่ย เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดลักษณะของตัวอย่างไฟล์ ได้นะครับเขาจะมีให้เราเราดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ถ้าเราหาไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีเนี่ยคือถ้าถ้าเราเริ่มต้นศึกษา โปรแกรม Blender เนี่ยเขาจะมีให้เราสามารถไปดาวน์โหลด ไฟล์โมเดลได้นะครับเอาไว้ศึกษาได้ก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มเกี่ยวกับ สถาปัตย์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกับมีหลายแบบให้เราสามารถเลือกเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นไฟล์ ไฟล์โมเดลของไอ้ตัวนี้ละมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะใช่ไฟล์เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์นี้เข้ามาได้นะครับเขามีให้เราดาวน์โหลดก็คือไฟล์สวยๆเนี่ยเราเอาดาวน์โหลดมาเพื่อศึกษางานของเราได้นะครับ โอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะมี คือการศึกษาจากงานจริงเนี่ยมันจะช่วยให้เรา ได้เข้าใจอะไรมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะมี งานนี้ก็สวยมากเหมือนกันเคยเปิดขึ้นมา อ่าตรงนี้ใช้ Cycle ในการ render เนี่ยมีห้องห้อง ห้อง classroom มีตึกอาคารมี ตรงนี้เขาใช้ Cycle ในการ render นะครับ ก็มี หลายแบบสมมุติเราสนใจจะศึกษาอะไรเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์เพื่อที่จะ มาสร้างความเข้าใจให้กับ การเรียนรู้ Blender ของเราได้นะครับ ก็โอเคก็เทปนี้ก็จะ แนะนำการดาวน์โหลดไฟล์ โมเดลตัวอย่างเพื่อจะมาศึกษากับการ ดาวน์โหลด Blender เวอร์ชันเก่าๆนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจบางทีหาไม่เจอเนี่ยวิธีการนี้ก็คือเป็นการเข้ามา หาให้เจอนะครับ โอเคก็ขอจบเทปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ